ตัว L ตัว L อะไรนะลายเซ็นยังหล่อเลย <laughs> ไม่รู้สินะ หายใจยังหล่อพูดบ้าไปแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่บางคนมาตั้งแต่เช้าเลยนะแล้วก็บางคนก็มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็ยังไงขอให้ทุกคนอย่างที่บอก อวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากแล้วก็ขอให้กลับบ้านดีๆนะครับผมแต่ว่า ใครยังไม่อยากกลับก็ที่นี่เมกะบางนามีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ไปเดินเล่นกันได้นะครับ แต่ต้องซื้อของเขาด้วยนะครับไม่อย่างนี้ไม่ได้เราเล่น แซวแซวก็ขอบคุณทุกคนมากขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมแล้วก็ รักทุกคนมากๆรักทุกคนมากๆขอบคุณมากๆแล้วก็ งานหน้าๆขอให้เราได้เจอกันอีกนะครับผมขอให้เราได้เจอกันอีกกลับบ้านดีๆกลับบ้านดีๆกลับบ้านดี Thank you, thank you, thank you all of you. See you next time.